สุขีมั่นเสมอมันเครือใหม่ ความเจ็บอย่าสะได้ ความไข้อย่าสะมี สวัสดีสำบายดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนลำชีครับ และมื้อนี้ผมคนลำชีมีในส่วนของอาหารจากธรรมชาติมาฝากพี่ตอนน้อง ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่พี่น้องว่าเป็นหยังฮู้บ่นะครับ จะเป็นในส่วนของเห็ดตีนแฮดนะครับ หรือว่าเห็ดตีนแรดนะครับพี่น้อง มื้อนี้ได้มาอีกแล้ว ได้มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เต็มถาดพุ้นล่ะพี่น้อง เต็มกระด้งใส่เข่าอาญาเลยพี่น้อง เบิ่งมีแต่ขา ขายังไงพี่น้อง เบิ่งดูพี่น้อง เบิ่งดอกนี่นะครับ แล้วให้พี่น้องเบิ่งดอกนี่ สมบูรณ์เต็มที่พี่น้อง ขาใหญ่ๆ นะครับ อยู่นี่ก็ประมาณ โอ้ เกือบโลพุ้นล่ะพี่น้อง หลายโลอยู่ ประมาณ 2-3 โลพี่น้อง มึงดูนะครับ อุ้ย พี่น้องเป็นตาสะออนนะครับ พี่น้องครับ เห็ดตีนแฮด เห็ดตีนแฮด หรือว่าเห็ดตีนแรดนะครับ ส่วนมากก็จะเกิดอยู่ในส่วนของอยู่โคกอยู่ดอยนะครับ หรือว่าดินที่ว่าเป็นหม่องดินเอียดเนี่ยเด้อพี่น้องเนาะ แต่ว่าบางครั้งบางที่ก็เกิดอยู่ซุหม่องซุแกคือกันนะครับ บางที่ก็อยู่นำมันแถวๆบริเวณบ้านเฮานะครับ พี่น้องครับ ได้มาหลายอีหลีนะครับ พี่น้องเบิ่ง อยู่นี่ก็แม่นพุ้นล่ะ เทิงกะละมัง พี่น้อง เทิงกะละมังใหญ่หนึ่งนะครับ เป็นเห็ดตีนแฮดนะครับ พี่น้องป้องปาย พุ้นล่ะ กะละมังบักใหญ่ เต็มกะละมังเขียวเลย พุ้นล่ะ อันนี้จะเป็นดอกตูมนะครับ พี่น้อง ดอกตูมที่บ่ทันได้บาน ให้พี่น้องเบิ่งใกล้นะครับ ซาวไฟพี่น้องเบิ่งเลยพุ้นล่ะนะครับ เป็นดอกตูมพี่น้อง เป็นดอกตูมบ่ทันได้บาน บ่ทันได้เบ่งบานเต็มที่นะครับ อันนี้ก็พอดีสำหรับการแกงนะครับ พี่น้องครับ ในส่วนของเห็ดตีนแรด หรือว่าเห็ดตีนแฮด ดอกใหญ่ๆสิเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ขา ป๊าด พี่น้อง พุ้นล่ะพี่น้อง เกือบส่ำแขนคนลำชีเลย พี่น้องป้องปายครับ ในส่วนของเห็ดตีนแรดนะครับ ผมเคยเสนอให้พี่น้องป้องปายเบิ่งไปแล้วเทื่อหนึ่งนะครับ บางคนก็มักบริโภคนะครับ บางคนก็มักกิน บางคนก็บ่มักกินนะครับ ขึ้นอยู่กับความนิยมชมชอบของแต่ละคนนะครับ พี่น้อง ที่นี่พี่น้องครับ ที่นี่ในส่วนของเห็ดตีนแฮด หรือว่าเห็ดตีนแรดนะครับ พี่น้องเด้อ เฮาสามารถจะนำมารังสรรค์ได้มากมายหลากหลายเมนู สมมุติว่าเฮาเก็บมาคือจั่งอยู่หน้าคนลำชีซะ เต็มถาดเลยพี่น้อง เฮาก็มาทำการใส่มีดนะครับ ตัดขาของเห็ดนะครับ ที่ติดโคนหรือว่าติดพื้นดินนะครับ ถากออกหรือว่าปาดออกนะครับ หลังจากเฮาทำความสะอาดนะครับ เห็นบ่ครับ จะบ่มีโคนนะครับ เช่นในส่วนของเห็ดทั่วไปนะครับ บ่ว่าจะเป็นเห็ดปวก เห็ดตะไคร้ เห็ดตะปู เห็ดอิหยังก็แล้วแต่ เห็ดขอนม่วง เห็ดนางฟ้าอิหยังก็ตามแต่ เฮาได้มา เฮาต้องมาตัดขาออกจั่งซี้พี่น้องนะครับ เพื่อที่จะเอาโคนดินนะครับ สิ่งปนเปื้อนออก เป็นเห็ดธรรมชาตินะครับ พี่น้อง เป็นเห็ดธรรมชาติที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ พี่น้องป้องปายนะครับ ในส่วนของเห็ดตีนแรดหรือว่าเห็ดตีนแฮดนะครับ พี่น้อง ที่นี่การไปนำประกอบเมนูอาหารนะครับ ได้มากมายหลากหลายอย่าง เช่นในส่วนของการผัดใส่หมู ใส่เนื้อ ใส่ไข่ ใส่เครื่องใน นะครับ หรือว่าจะเป็นประเภทเนื้อสัตว์ต่างๆ นะครับ หรือว่าจะเป็นพวกเนื้อไก่ก็ได้นะครับ เครื่องในปลาที่มีเนื้อที่ว่า เช่นปลาพวกตัวใหญ่ๆ นะครับพี่น้อง ปลาเนื้ออ่อนเฮาก็ผัดได้คือกันนะครับ โดยเฮาทำการนะครับ บอกว่าไอ้แล่นะครับ เป็นชิ้นเล็กๆ น้อยๆ นะครับ แล้วเฮาไปต้ม ต้มซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เฮาไปต้มนะครับ หรือว่าก็หลังจากนั้นเฮาก็มาผัด ผัดก็คือผัดธรรมดานะครับพี่น้อง ผัดเห็ดธรรมดานะครับ ใส่น้ำมันหอย ใส่เครื่องปรุงรสนะครับ ใส่หอม ใส่ใบโหระพา ใส่ใบกะเพราก็แล้วแต่นะครับ เฮาก็ปรุงรสธรรมดานะครับ เครื่องปรุงอยู่ในครัวเรือนเฮาก็ปรุงธรรมดา เช่นในส่วนของผงนัว ผงชูรส น้ำตาล พวกน้ำปลานะครับ น้ำปลาร้า แล้วแต่ผู้ใดสิใส่นะครับ ทีนี้หลังจากนั้นแล้วนะครับ พี่น้อง เฮาก็มาต้ม ต้มให้จืดนะครับ พี่น้อง เฮาก็มาแกงนะครับ มาแกง คือเฮาแกงเห็ดทั่วไปแหละ แกงใส่หน่อไม้นะครับ หรือว่าแกงใส่อีหลอกอีปุกก็ว่ากันไปนะครับ แล้วแต่ขึ้นอยู่ชอบนะครับ ส่วนมากจะแกงเพียวๆ ก็แซ่บพี่น้อง แกงใส่หน่อไม้ก็อร่อยดีเด้อนะครับ ผัดก็ได้นะครับ แกงก็ได้นะครับ นอกจากนี้นะครับ พี่น้อง การถนอมอาหาร หากว่าเห็ดหลายๆ คือจั่งคนลำชีเอามาให้พี่น้องป้องปายเบิ่งจั่งซี้นะครับ พี่น้อง เฮาก็สามารถนำไปนึ่งนะครับ ทำความสะอาดล้างน้ำดีๆ นำไปนึ่ง แล้วก็แพ็คใส่ภาชนะ เช่นถุง หรือว่าอาจจะเป็นพวกทัพเปอร์แวร์ไว้นะครับ ใส่ตู้เย็นช่องฟรีซไว้ เอาไว้ถ้ากินหลายๆ มื้อ ดีคือกันนะครับ นี่คือเห็ดตีนแฮดนะครับ พี่น้อง เบิ่งเต็ม เต็มเลยพี่น้อง เบิ่งดูครับ เต็มกระด้งฟัดเข่าเลยพี่น้อง <laughs> เต็มกระด้งใส่เข่าเลยนะครับ นี่คือในส่วนของอีกหนึ่งกะละมังนะครับ เป็นกะละมังที่ว่าดอกตุ่มๆ นะครับ พี่น้องเด้อ ดอกตูมเฮาสามารถนำไปแกงไปผัดได้เลยนะครับ นี่คือเป็นในส่วนของเมนูนะครับ หรือว่าอาหารที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ พวกเห็ดนะครับ เฮาก็สามารถไปเก็บมานะครับ แล้วก็มาทำการถนอมอาหาร หรือว่าจะนำทำการประกอบอาหารเป็นเมนูสดๆ ขึ้นโต๊ะอาหารเฮาได้คือกัน บ่ว่าจะเป็นพวกแกงพวกผัดนะครับ ได้คือกันนะครับ เอาละครับพี่น้องป้องปายครับ สำหรับการนำเสนอในส่วนของเห็ดตีนแฮดในมื้อนี้ ผมคนลำชีก็ขอฝากพี่น้องป้องปายไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับพี่น้องป้องปาย ก่อนจากกันเฉกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง ก่อนจากกันเฉกเช่นเคยเหมือนเดิม ให้พี่น้องอย่าเจ็บอย่าป่วย อย่าไข้อย่าจนนะครับ มีเงินมีทองใช้กันหลายๆ นะครับ กลับมาพบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ ป๊าด พี่น้อง เห็ดตีนแฮดใหญ่ ดอกใหญ่ๆ เลย ขาใหญ่ๆ กำ พุ้นล่ะพี่น้อง แต่ขาใหญ่ๆ เฮ้ย สวัสดีเนาะพี่น้องเนาะ พุ้นล่ะ ใหญ่มาก